สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะ
ผมจะว่าเมื่อวานหรือวันก่อนเนี่ยเมื่อวานเมื่อวานถึงเมื่อวาน
ค่ะ
โอ้ แซลมอนล่ะ
โอ้ย
ทีมงานของเรา
ถ่ายอยู่ผมก็หันไปทางนั้นไม่ได้เลย
แซลมอนล่ะ
แซลมอนล่ะ
สามนไป
มาทางนี้เรามาทางนี้
ไปไปธุระแป๊บหนึ่ง
เสียเปรียบเสียเปรียบ
ไปทางไหนธุระ
ที่ข้างใน อะไรนะ อะไรนะเขาเรียกพลพิสัย
อ๋อไปแล้วเนาะ
อืมแล้วทำไม
จะบอกว่าบึงการ
แล้วทำไมไม่เอาไอ้ชายไปด้วย
พลพิสัย ฮะ
ทำไมไม่เอาไอ้ชายไปด้วย
เขาไปกับชาวบ้านเดี๋ยวเขามา
อ๋อ
โอ้ไปกับชาวบ้าน
ครับ เดี๋ยวเขาเข้ามาครับ โอ้ คนผมอยากเห็นคนขับรถมากเลยอ่ะ วิ่งเข้ามาที่ที่จอดกว้างกว้างแกก็ไม่จอดนะ
แม่ออฟถามว่านั่นต่อเหรอพ่อออฟบอกว่าลงไปดูเอง
อุ้ยตึ้งเลยล่ะครับถ้าลง
ลงไปดูเอง
ใช่
แต่ถ้ากลางคืนตึงจริงๆนะ
ลุงลุงจิมมันจะรอบหนึ่งแล้วนะทีแรกอ่ะ
เออ
ไม่เห็นจริงๆนะ
ใช่ลุงจิมก็ถือแบบนี้แหละเพลินเลยขับลงมาดีนะแกไม่หักลง
อืม
ถ้าลงหักตึ้งเลยแหละต่อ
อืม
เราไปทักทายเพื่อนอีกคน
นะ ก็ นั่นแหละครับ
ไปไปหายายอ้อย
ยายอ้อยแกไปบ้าน
บาย
อืม
ไป
แล้วไป
ไป
ไปทางโน้นแล้ว
เดี๋ยวไปตรงนี้ดีกว่านะครับ
ไป
มีอะไรให้เราทำช่วยหรือเปล่า
อ้าว โอ้มากันเยอะแยะเลยผู้ใดมั่งเนี่ย สวัสดีค่ะพี่ออม
มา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  มา
อ้าวคนนี้คือใครเนาะ
มาเร็วเร็ว
เอาไม่พูดไม่จาไม่รู้จักกันแล้วใช่ไหมเนี่ย หันมาที่คือใครเนี่ย
มา มาสัมภาษณ์คน
หันมาที่ใคร
มาถามหาปลาร้าก่อน
เห็นอยู่ ก็ขับรถไปสุรินทร์ทำไมต้องไปนั่งรถไฟกลับ
เขามีของขลังอ่ะ
รถก็จอดทิ้งไว้โน่น
พิษณุโลกก็ต้อง
อืม
โอ้จอดทิ้งไว้นู่น
ขึ้นเหนือหรือเข้ากรุงเทพ
ไปเหนือ
อ๋อไปเลยไปไม่ต้องเสียตังค์ไปขี่รถไฟฟรีเลย
เออ มีเหรอ
พี่อ้อยสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
ทำไมสวยจังเดี๋ยวนี้น่ะ
เดี๋ยวเราไปไปพิษณุโลกไปเหนือ
ฮะ
ไปขี่รถไฟ
เอาสวัสดีค่ะ ไงเย้ย
เขาเรียกเขาเรียกว่า
ไปขี่
ทำสินกับ
คน
รถไฟ
เราไหม
เออ สวยนะ
ไม่เข้าเลยปะ
รถไฟที่ไหน
พาไป
บ้านพี่ละวัน นี่คนบอกว่ามี
ก็บอกว่าจะขึ้นไหนจากพิษโลกจะขึ้นเหนือหรือจะลงกรุงเทพ
เปลี่ยนหน้าที่ก่อน
ไปขึ้นเหนือ
ถ้าขึ้นเหนือก็ไปจองเอาไว้ว่านั่งรถฟรี
ถ่ายนะวันนี้นะวันนี้ได้แล้ว
ก็พี่ละวันไม่เห็นบอกว่าบ้านเพื่อนมีรถไฟ
เอา
ไม่รู้เรื่องรถไฟเลย
ไม่รู้อะไรสักอย่าง
ไม่รู้อะไรหรอกไม่รู้อะไรหรอกมึงถามหรอก
ไม่รู้ แต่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 จริงๆเรื่องจริงไม่รู้เรื่องอะไรจริง
ไม่ต้องถาม
ก็ไม่ได้รู้เรื่องเลยถือว่าไม่รู้เรื่อง
แสดงว่าพี่โลกอ่ะเขาอยู่บ้านนอกเขาเลยไม่รู้
ไม่ไม่ ถ้าถ้าถ้าแกบอกว่าแกไม่รู้เรื่องเนี่ยแกเกิดอยู่พิโลกจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
โอ้โหอันนี้ อันนี้ ข่าวเลยบอกมันนอก
เอ้า
งานเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
พี่โลกเขาไม่รู้เรื่องแสดงว่าเขาเป็นเด็กบ้านนอก
สนามบินก็ไม่มี
ไม่มีพี่โลก
ไม่ใช
เดี๋ยว่เนี่ย
บ้านเขาน่ะสนามบินก็ลงนะ รถไฟก็เฉียดนะ
ไม่มี ไม่มีไม่มีไม่มี
เนี่ยตอนตอนตอนที่ลูกเล่นนะตอนนี้ โอ้โหเด็กกำแพงเพชร
เดี๋ยวแกจะบอกไม่มี
ไม่ไม่
มันหน้ามันเนี่ย
เด็กมันแพงเพชรขึ้นโอ้โหกรุงเทพไม่รู้กี่ร้อยกี่เที่ยวแล้ว
ถามว่าเป็นคนพิโลกจริงเปล่าก็ไม่รู้
บ้านเศรษฐีนะเนี่ย
เออ
แกเป็นคนจำปาดงแล้ว
เออบ้านเขารวยนะ
ว่าพี่บ้านนอกมัน
กำแพงเพชรก็ใช่
เอา
บ้านเขายังเป็นกำแพงเพชรเขาก็รวยไง
ก็ไม่รู้จักรถไฟก็บ้านนอกเนาะแม่เนาะ
แกจะได้ไปต่างประเทศอีกแล้วนี่
เออ
เออ
ต้องบอกต่างประเทศใช่ไหม
ต่างประเทศอีกนี่แกจะไปกับหลานนี่
โอ้
อื
เออ
ม
อุเบไทยบ้านแปลว่ารวยนะ
ทักทายเมื่อเรามาเจอกันนะคะ
นี่อย่าบอกว่าเป็นยูทูบเบอร์ที่แฝงมาอีกคนหนึ่งที่ว่ารวยรวยแล้วแฝงตัวเป็นเป็นยูทูบเบอร์เล็กๆน้อยๆเนี่ย
แน่นอนกำแพงยัง
นานๆครั้งเราจะมารวมตัวกัน
โดนแน่เลยงานเนี้ย ส่งจากคลิปนี้แล้วโดน อันนี้นะอันนี้ก็มาเลย
เนี่ย ยูทูบเบอร์รวยๆเยอะนะอย่าว่าจนนะเอฟ
ปลอมปลอมตัวมาบ่เนี่ย
ซี ผมไม่เชื่อว่ายูทูบ นี่ก็
ปลอมตัวมา
นี่ก็รวยเออ
ทั้งหมดทุกคน
เสือก็คอนโด
ต้องบอกว่าขายข่าวหรือเปล่านี่
แล้วนี่ก็จะไปจีน
เดี๋ยวไอ้ชัย
บ้านยายสมองก็อลังการโอ้โหติดแอร์ทุกหลัง
ไอ้ชัย
เออเห็นไหมเห็นไหมในคลิป
อยู่ด้วยกันมานานเป็นปี
เออ
แม่ติดแอร์
จะเลิกคบแล้ว
ของ
นะ
วันนี้
ผมคนเดียวนี่จนตอกเลยบ้านก็ไม่มีจะอยู่
โอ้แล้วตะโกนอย่างดังเลยเนาะ
ใช่ เสียงเพลงดัง เจ็บใจ
ติดเอ
เปิดดังดัง
เออเขาเรียกว่าเอาเสียงข่มเขาไว้
อืม
ถ้าไม่มี
เสียงดังดัง
ถ้าบ้านไม่มีจะไปอยู่อยู่ก็ไปอยู่กับบ้านเจ้ยเด้อ
แม
นอน
น
ช่วยรับแม่อยู่ฟรีช่วยรับ
รับเลี้ยง
ไม่หรอกพี่เต้ยแกรับลูกเขย
ช่วย
เจ้ยรับเลี้ยง
พอดีเลยกำลังจะสมัคร
โอ้โห
เจ้ยมีที่ว่างอยู่เดี๋ยวจะให้อยู่
ตายอ่ะ ตายอ่ะเจ้า
ห่างสาวมน
ตาย
ตายก่อนที่จะได้ไป
ให้ได้ก่อนเถอะจะไปสมัครเป็นเขยเขาอะ
พูดเล่นละมั้งนี่เนาะ
อ้าวเจอแกไม่ลูกชายทั้งสองสามคนนู่น
ตายก่อน โอ้
พอดีลูกชายก็ไม่มี
ถ้าเจอนี่ไง
ฮะ
เมีย
จะไปเป็นลูกเขย
มีแต่ลูกชายเหรอ
เออก็เจ้าก็เป็นเกย์
โอ้ไม่เป็นไรครับผมมีภรรยา ถ้ามีลูกสาวผมโสด
ขยันนะ
ก็เหมือนพ่อเปานั่นแหละถามดูว่าพ่อเปามีกี่คนก็เท่านั้น
ก็มาจากเม็ดตอลอมครับ
สาม
แหละ
แต่ตอนเนี้ย
อืมเฮฮาเมื่อได้เจอกัน
คนที่
เป็นไง
อยู่ด้วยกันมาเป็นปีบอกว่า
แล้วมาคือเราใส่ชุดเหมือนเขา
มันนอก
โอ้บ้านนอกโอ้นี่บ้านนอกเหรอ
ว่าว่า ว่าพี่ลาวันบ้านนอก
ยังไม่ลืมอีกเหรอ
โอ้ย
ยังไม่ลืมอีกหันไปจังหวะ
เฮ้อ
ฝังใจสุดๆเลยใช่ไหม
ที่จบคลิป
ฝังใจเลยนะฝังใจเลย
หวนกลับมาอีก มันตอกย้ำตัวเองไงไม่รู้เนาะ
โอ้โห กำแพงเพชรกำแพงเพชร
บ้านนอกภาษาเขมรว่าอะไรซอกกล่าว
เอ้าก็เขาก็บอกแล้วว่ากำแพงเพชรยังเป็นเพชร
ซอกกล่าว
เออ และอันนี้อะไร
กำแพงเพชรเจอพี่โลก
พิโลก
จะเลิกคบกันก็วันนี้แหละ
อืม
พูดถึงรถไฟอ่ะ
พิโลกกับกำแพงเพชรเอาแล้วครับ
ไม่รู้จักอ่ะพี่โลกมีรถไฟสถานีรถไฟ
ไม่ เขาบอกว่ารถไฟฟรีเขาบอกว่ารถไฟฟรีเราเลยไม่รู้ว่ามันมีเวลาไหน
จะทำเมนูอะไรบ้างเข้าวันนี้น่ะ เมนูอะไรบ้าง
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เล่นๆนะ ผัดสิ้นคิด
เล่นเล่น โอ้โหเล่นๆนะมีการด้วยนะแม่แม่ครัว
อืม
เดี๋ยวนะถามเถอะถามอะไรจริงๆนะแม่
ไม่ชิมดีกว่า
ถามเลย
เพราะว่ามันจะ
มาทำอะไรครับเนี่ย
ขับรถ
มาทำคอนเทนต์
โอ้ขับรถ
เอ
มา
อ๋
อขับรถ
ทำคอนเทนต์
โอ้ถ้าคนนี้มามา
อ
ก็ไม่ใช่มา
สี่สาวมาบ่ฮอด
อุ้ยอยู่บ้านนะแม่ออฟขับเป็นนะ
ไม่เป็น
เออ
ไม่เป็น
เป็นซ้ำอะไร
ลองดูสิลองเอากุญแจให้สิ
อืม
เบาๆหน่อย
เป็นสักเมื่อไหร่
อ่า
ที่อยู่ใกล้
ไม่เหมือนไอ้มนไอ้มนขับ
เหรอ
แซ่
เป็น
ลองเอากุญแจให้สิอะไรจะเกิดขึ้นเดี๋ยวก็รู้ว่าเป็นไม่เป็น
นี่ละเสากำแพง้
โอ
นี่ละ
ถ้าสมมติเอาเอากุญแจให้ก็เดี๋ยวเตียงหัก
โอ
เออ
้
แอดชายนี่ไปอยู่นอก
เออได้
แน่นอน
โลก
คำนี้อีกแล้ว
ได้ยิน
แล้วพูดเป็น
ผมผม
คำนี้อีกแล้ว
ผมก็ได้ยินข่าวว่ามีคนเตียงหักนะ
อะ
อ่ะอาชัย
เออ
ใช่ไหม ฮะ
เอ้ย
ไม่ก็เตียงหักจริงๆยังไม่ได้ไปซ่อมแค่ไม้ไผ่ไง
ก็เจ้าก็เป็นช่างเชื่อมก็ไปเชื่อมหน่อยดิ
เออ
เตียงไม้ไผ่บ้านเจ้าใช้ตู้เชื่อมเหรอ
เอาพี่พูดถึงเตียงเหล็ก
อันนี้ผมพูดถึงเตียงไม้ไผ่
บ้านแม่น่ะเตียงไม้ไผ่กระท่อมไม้ไผ่
นาน เห็นเชื่อผมหรือยังท่อแม่ออฟกับพ่อนี่มาเคยเตียงหักครั้งหนึ่ง
มอดมันกินหมดแล้วใช่มอดมันกินหมดแล้ว
จะไปจด ทะเบียนหย่าคลิปนั้นนะผมได้เกือบครึ่งแสน
โอ้
โอ้ไปใหญ่เลยงานเนี้ยเราก็คิดว่าจะบอกว่าไม้หักเรื่อยอะไร
อืม
ไม่มีพยานเฉยๆว่าจะไปยาอยู่
ไปเรื่อยเลยงานเนี้ย
วันนั้นอ่ะผมทำคลิปออกไปพ่อแม่จะไปจดทะเบียนหย่า
ไม่ดูไม่มีพยาน
เขาให้พยานยาสองคน
กับพ่อ พ่อบอกว่าเตียงหักคลิปนั้นอ่ะผมปังเลย
โอ
ผมเลยจะมาทำต่อโอ้ยเดี๋ยวทัวร์ลงก็เลยไม่ทำ
้ กลัวตามเขาตามนี่เจอ
เขาแยกบ้านกันแล้ว
เอฟ ซีบอก
เขาแยกบ้านกันอยู่แล้ว
เอฟซีบอกถ้าทำอีกระวังนะโดนแน่ๆเดี๋ยวนี้มา
จดทะเบียนยาแล้วตามคนตามนี่
อยู่บ้านไร่ภูหลวง
โอ้ ถ้างั้นต้องเตือนแอดเบนแล้ว
อ้า
อ้า
ว
แสดงว่าดูกว่าเพื่อน
นะพ่ออ้อมกับแม่นิ่มนะครับนะแม่ถินสาวปาน
มาแล้ว
แล้วก็แม่พีก็มาถึงแล้วนะครับเอฟ
เอ้ยใช่นะคะ
ซีก็
อืมเขารู้อยู่
นะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
โอเคค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดโอ้ยเนี่ย
สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะ
ลืมกดใหม่ YouTube อีกแล้ว
นะคะ ก็มาเห็นเพื่อนๆแล้วนะคะ นี่ก็มาอยู่ที่วัดนะคะ วัดกันนี่ ลุงจิ้ม ลุงไทยบ้านนอกนะคะ ค่ะ
มันจะเริ่มเยอะ ธุรกิจ ด่วน
นี่ ถึงแล้วนะคะ วัดบ้านเดื่อนะคะ ค่ะ ถ่ายรูปเสือกัน ก็ฝาก เอฟ ซี นะคะ สนับสนุนนะคะ สินค้านะคะ ของบริษัทมนโอมโฮมซับนะคะ ฝากสนับสนุนนะคะ ในนามช่องสาวปานกกอกด้วยนะคะเดี๋ยวสาวปานขออนุญาตเข้าไป กราบพระก่อนมาได้เจอเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะ เจอเพื่อนๆกันหลายคนเลย กราบพระก่อน เดี๋ยวค่อยเรามาถ่ายรอบๆอุโบสถนะคะ ถึงแล้ว วัดเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะทำบุญกันนะคะพรุ่งนี้เนาะ เอฟ ซี ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะสาวปานก็จะขออนุญาตจบคลิปลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่ค่ะคลิปหน้าค่ะ ขอสวัสดีค่ะ